ตอนนี้กำลังไล่ล่าอยู่ ขอกำลังเสริมด่วน
ไม่ยอมเว้ยไม่ยอมโดนจับง่ายหรอก มันจี้จังวะ โอ้โหกระจกพังอีก รถเอ้ย เออชิบหายแล้วโอ้โหเขี่ยมีอะไรดีมั้ยเนี่ยรถต้องเปลี่ยนรถแล้วเว้ย เฮ้ยหลบไป เฮ้ย
อ้าวสวัสดีครับคุณพี่วันนี้มาดู
เฮ้ยน้อง
ครับ
นี่รถมือสองจริงเหรอเนี่ย
ใช่ครับพี่
สภาพดีมากเลยนะ เออ
เฮ้ยหยุดนะ เฮ้ย นี่มือสองเหรอพี่
ครับ
ดีมากเลยอ่ะ
อ๋อใช่ครับพี่เพราะรถของ dcar เราคัดสรรมาอย่างเข้มงวดด้วยมือผมเองทุกคัน เพื่อให้ได้มาซึ่งคำว่า คุณภาพ เอาจัดไปครับพี่
รสดีเป็นเครื่องปรุง รสของคุณต้อง dcar
ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับพี่โอกาสหน้าเชิญที่ dcar นะครับ